สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณฟ้านะคะมาคาเฟ่ย่านประชาชื่นนะคะ เป็นคาเฟ่แบบมินิมอลน่ารักน่ารักนะคะสำหรับใครเริ่มต้นอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ เดี๋ยวติดตามกันมาเลยค่ะ ก็จะเป็นร้านสไตล์แบบมินิมอลจริง ๆ เลยนะคะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นอยากเปิดร้านกาแฟนะคะ ซึ่งทางร้านนี้นะคะก็จะรับออกแบบด้วยนะคะสำหรับถ้าเกิดใครมีทำเลเล็ก ๆ ยังไงนะคะ อยากแบบว่าเปิดร้านเล็กๆลองมาปรึกษาร้านนี้ได้นะคะ เขาจะช่วยออกแบบจัดสรรให้คุณเองค่ะอ่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูนะคะว่ามีเมนูอะไรกันบ้างค่ะ ร้านก็จะตกแต่งแบบน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือแบบว่าเน้นเขียวๆนะคะ มาถ่ายรูปอะรับรองนะคะ แบบว่าน่ารักกรุบกริบแน่นอนค่ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูเมนูนะคะ โอ้เมนูแบบว่าราคาสบายกระเป๋านะคะ ก็เริ่มอเมริกาโน่ก็ สี่สิบห้า บาทนะคะ แต่ร้านนี้นะคะที่เด็ดสุดนี่ต้องเป็นกาแฟน้ำส้มยูสุนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าใครมาที่ร้านนี้ต้องสั่งทุกรายเลยค่ะอ่าเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศรอบๆร้านนะคะสำหรับใครมือใหม่อยากเป็นบาริสต้าเปิดร้านกาแฟในหมู่บ้านนะคะ อันนี้นะคะผ่านไปร้านแรกบอกเลยคาเฟ่ย่านประชาชื่นเนี่ยมีหลายที่มาก เดี๋ยวเราไปตามกันอีกร้านหนึ่งเลยนะคะ